ค่ะจัดกิจกรรมบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ห้องแสดงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจัดกิจกรรมบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนร่วมบันทึกเทปถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
สำหรับวันนี้เป็นวันที่ สาม มีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน จำนวน สิบสาม หน่วยงาน ร่วมกิจกรรมบันทึกเทปถวายพระพร เช่น สมาคมลูกหลานเจ้านายฝ่ายเหนือ ชมรมชาวอินเดียเชียงใหม่ โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ กองบิน สี่สิบเอ็ด ศาลแรงงานภาค ห้า ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะวันนี้เป็นวันที่สามแล้วด้วยสำหรับกิจกรรมบันทึกเทปถวายพระพร
ใช่ค่ะ ยังมีต่อเนื่องไปจนถึงประ
ค่ะ